ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่ชลบุรีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศบ้านลูกค้านะครับ เดี๋ยวพามาดูวิธีตำแหน่งติดแตรลมแตรด่วน นะครับ สองปากนะครับ ชัดเจนนะครับผม ไม่เตี้ยนะครับ นี่นะครับ ไม่เตี้ยนะครับ คัสซีเดิมอยู่นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูชุดท้ายนะครับ เห็น FC หลายๆคน อันนี้ก็จะเป็นรถน่าจะขนวัวนะ ถังลมนะครับ สามารถใส่แทนยางอะไหล่ได้ แล้วก็จะเป็นปั๊มออโต้นะครับ นี่ครับ ตัวออโต้เรานะครับผม เดี๋ยวมาดูไอตัวเกจวัดลมหน้ารถกันนะครับ พาไปดู สวิตช์ตรงรุ่นนะครับ พร้อม ทั้งสวิตช์ปั๊มสวิตช์แตรให้นะครับสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้นะฮะนี่ฮะ ชุดเกจวัดลมหน้ารถนะครับ ส่งงานครับผม1 นาทีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม